โปรโมชั่นนะคะของรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะคูโบต้าตอนนี้นะคะส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมโปรโมชั่นนะคะของรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะคูโบต้าประจำเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับ สอง เดือนนี้นะคะส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เงินดาวน์นะคะในส่วนของเงินดาวน์ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะคะดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะรุ่น ดี ซี เก้าสิบสาม Series นะคะตัวนี้สำหรับลูกค้าคูโบต้านะคะลูกค้าเก่าคูโบต้านะคะกลุ่มเกรด A ทั้งหมดนะคะต่อมาเป็นดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าเก่าคูโบต้านะคะกลุ่ม เกรดอ่า สาม เอ พัทนะคะ สาม เอ สอง เอ พัท สอง เอ นะคะ ส่วนดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับลูกค้าเก่านะคะคูโบต้าและลูกค้าเก่ายี่ห้ออื่น ส่วนลูกค้าใหม่ยังคงเช่นเดิมนะคะดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินช่วยดาวนะคะตัวนี้ ลูกค้าใหม่นะคะเงินช่วยดาวสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ ลูกค้าเก่าคูโบต้านะคะที่มีตั้งแต่สองคันขึ้นไปนะคะรับเงินช่วยดาวเพิ่มนะคะสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าที่ดาวนะคะตั้งแต่ สี่สิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้ก็รับเงินช่วยดาวเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่นำสินค้ามาเทิร์นนะคะตัวนี้ก็รับเงินช่วยดาวนะคะสูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน บาทผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด งวดใหญ่นะคะ สามารถที่จะเลือกนะคะผ่อนรายปีแบบไม่มีงวดย่อยได้ ทุกคันนะคะรับฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษานาน หนึ่ง ปีหรือสูงสุด สี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ สำหรับนะคะรายละเอียดแต่ละรุ่นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะโทรนะคะ ศูนย์สี่สอง สามเจ็ดแปด สองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์ศูนย์เก้าแปด หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ